อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ อีกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ
ผมก็ย่องยองนี่ล่ะ
อ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามตัวเลขตำลาวกับแม่น้อยต่อนะคะ
แม่ งามแล้ว เออแม่สวยแล้ว แม่นั่นสวยก็ม่วนล่ะ
<laughs>
โอ้ยคือลมดีแต่นี่จะแม่นนะย่ามเกี่ยวเข่าเนาะล่มล่ม เย็นเนาะแม่เนาะ
เอามองนั่นบ่แม่ แดดมันมาทางไหนมันจังสิบ่ยอดมันมาทางคุณเด้นี่
โอ้ยเบิ่งรัฐบาลไทยเนี่ย
แม่น้อย
จ้า
แดดมันมาทางคุณเฮาต้องหันแม่ต้องหันหน้าไปพุ่น
หันหันไปยังที่ไรอยู่บ่
ได้อยู่ ใส่เดี๋ยวเบิ่ง
นี่เด้
มันมืดหนา
แม่ก็เบิ่งอยู่ว่าเจ้าเฮ็ดไว้นะเบิ่งเนี่ย
มันมืดหนาเดี๋ยวหนูต้องมาทายนี่นะแม่
ไรกล้วยไปทางไหน
เอาแม่หันมาผีมันจังแจ้ง
บ่
อืม
เอารัฐบาลไทยเพิ่นเบิ่งอยู่บ่ มาเฮ็ดบัด
แม่ย้ำมาทางผีจักหน่อยเนี่ย
เออเอฟเอาอันนี้ออกก็ค่ะ
เออ
รัฐบาลไทยเพิ่นเบิ่งอยู่บ่
ฮะ
ให้เพิ่นเบิ่งอยู่บ่
เอาอัน โอ้รัฐบาลไทยเบิ่งไปแล้วเมื่อกี้นี่
เนาะ
อ่ะเอาตำลาวแม่
เออ
อ่ะผู้ใดเข้ามาติดตามตัวเลขตำลาวนะคะ
โอ้งวดนั่นให้เบิ่ง ศูนย์สามหกไปออกกันนั่นเนาะ
ค่ะ
ไปออกกันงวดนี้เลยล่ะ ว่าแต่เบิ่งตำลาวบ่ ตำลาวเนาะ
เอฟซี
รัฐบาลไทยเฮาท่านเอาดอกเนาะ
จ้ะ
เอาแต่นี้แล้วตอนแม่เขียนไว้ซื้อว่าท่านได้จับให้เด้
แต่ว่ามีมีแล้วบ่ งวดเมื่อกี้ตำไทยเฮาลงให้ เอฟ ซี ไปสองรอบพู้นเด้
บ่
แต่ว่าบ่รู้ว่ามีไผเห็นแหน่ผู้ใดเห็นกะ
แม่แต่ว่าแม่เขียนไว้แล้วว่าท่านจับ
อืม
นี่ให้เอาอันตัวเก่าให้เพิ่นเบิ่งเจ้าบ่ดีเพิ่นเด้
อันนี้บ่
เล่าวนั่นแม่เล่าวอันที่เขา
เราอ๋อเราตัวนี้เข้าตัวไหนแม่บอก เอฟ ซี หน่อย
สามหก
เข้าสามหก
หกตรงตรง เอฟ ซี
คือเอาขึ้นจังน้อยแม่โซ่ขึ้นจังน้อย
เอฟ ซี ได้บ่น้อ
อ่า อ่าพี่น้อง
ที่ผู้ใดบ่
อ่าคอมเมนต์แน่เนาะแม่เนาะ
สามหกตัวตรงของแม่น้อย
จ้า อันนี้เป็นตัวเลขของแม่น้อยนะคะตำลาว
ตำราวันที่สิบห้าเนาะ
ไม่ใช่ละคน เขาเอาอันนี้ไม่ยังสัตว์แม่มันมีเบอร์โทรนำ มันพระเจ้าจัง ที่ได้โซ่โทรหาแม่ งวดที่ผ่านมาเข้าสามหกแล้วแม่
จ้า สามหกกับหาหนึ่งเนาะเรียกเด่นกับเขาหาอยู่เนาะ เอาโซ่ตัวนี้บ่
อืม ตัวนี้เนาะ
จ้า
แม่นบ่
แม่นอยู่
ถูกต้องนะคะเนาะ อ่ะผู้ใดหมานคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องค่ะ อ่ะอันนี้ตำลาวในวันที่สิบห้าวันนี้ เราจะมาติดตามตัวเลขใหม่ก็จะเป็นเอ่อตำลาวเนาะแม่เนาะ
จ้า
วันที่เท่าไหร่แม่
สิบแปด
เป็นวันที่สิบแปดใช้สิบแปด
แปด
โอ้เอาปากกามานำบ่เนาะบานนี่
แต่ว่าที่แม่เขียนไว้
ปากกาอยู่ในรถเด้อบาทนี่โอ้ไหนดิ
เออ
จะเขียนตำลาวก่อน
แม่แม่เขียนไว้ซื่อว่าท่านจับ
ฮะ
แม่เขียนไว้ซื่อว่าท่านไปจับ
เอาบอกเอาแม่
จ้า
แม่จับหนูที่เขียนอันนี้ไว้ค่ะ
จับซะก่อนเนาะ
เขาก็บอกด้วยอย่าแบกเด้อคอยจะแบกดอก
แม่
เขา ไปห้อย เรื่องแล้ว
จ้าจ้า
แบกแต่ของเองเลยแล้ว ตา น้ำมันเนี่ย ตาดูเคยเขาก็ร่านเดินงานเสร็จแล้ว อาบน้ำอาบ แบบปวดขาวันนี้
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะพี่น้อง
ปวดบ่มีเจ็บอยู่ เสียงลำวงมาดังๆคุณเรียกขาสุดมันเจ็บลำตายหมดแล้ววะ
อือฮึ
เนี่ยกำลังคิดคำนวณตัวเลขอยู่
ว่าได้นอนเนี่ยแล้วก็แอบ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 อยู่ โอ้
เย็นดีเนาะ
ย
เย็นเย็น
อืม
มาเบิ่งตีสองคนไหนนอน
เมื่อวานเห็นฝนฝนตกบ่อยู่ทางบ้านเจ้าตกอยู่บ่
เมื่อไหร่เมื่อไรกระทบ
บ่โอ้ตกอยู่หน่อยหนึ่งค่ะ
โอ
ว่า
้
คือมืดคักแต่ว่าเดียว
ย
พอได้เต้นขาคนลุกก็บ่ขึ้นเพราะว่ามันปวดเรียน
ผู้ใดมีดวงกระตึกมาแม่
จ้า
เป็นวันที่ ตำเล่าห้องวันที่เท่าไรแม่
วันที่สิบแปด
รอสักครู่
ลมเย็น
เย็นแท้
มื้อนี้ดอกเฟิดมาเกี่ยวข้าวมาคือลมเด้
การคนว่า
ลมซา
จะเอาไป
เด่นสี่กับเจ็ด
ยอดจะทดสอบ
เพื่อนได้ตัวใดบอกกันนำไงล่ะ
เลย ผิวกี่ไร่เนี่ย
สามตัวนี่แหม
ผู้ใดผิวกี่ไร่แตก
เพื่อนกระถึกดูเนาะ
แต่มันเป็นมันนับ
ฮะ
รัฐบาลไทยก็เรียกบนเล่าก็เรียก
เราก็อยากออกกล้อง พยาเรา
เราไปน้ำเชื่อลมอยู่
ที่แม่จังซี่เหรอ
เออ
เราออกกล้องเราพยายามมันมันบ่เข้าแล้วมั้ง
อืม
ยานเลขเราหลุดบ่
อืม
เราเลยว่าอยาก
เรื่องเจ็บปวดเรียกเป็น
นะตัวเลขแม่น้อยกลับมาแล้วเด้อพี่น้องเทิงตำไทยตำลาวเนาะแม่เนาะ
จ้า
กลับมาแล้วจ้า
ด้วย
เอฟ ซี หายไปใส่เบิดเนาะ
<laughs>
เอฟ ซี ผู้ใดเป็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาได้เด้อ
เบิ่งเอาเด้อเอฟซีก็ได้
เอฟ ซี แม่น้อยเด้อเกี่ยวเข่าเด้อจ้าเด้อ
<laughs>
เขาก็มีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ย
อย่าลืมแม่น้อยเด้อผู้ใดลืมบ่ได้เด้
ผู้ใดลืมบ่มีโชคเด้อ
ผู้ใดลืมแม่น้อยบ่มีโชคเด้อ <laughs> โอ้ อืม
มาเอาคืนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดยังบ่ทันได้เอาคืนนี่
เออ เออ ยายน้อยสิให้คืนเด้บัดนี้
มาเอาคืนข้าวใหม่ปลามันกำลังจะมาแล้วนะจ๊ะ
เอาไปใส่บ่ได้ดอก
เห็นแต่ถุงลูกผู้ใดกินเพิ่น
เอาเอาของยายน้อยไปบ่ได้ดอก ต้องเอาคืน ส่งเงินคืนให้ เอฟ ซี เบิดนั่นล่ะไปเอาไปก็ได้
ใครไม่ดูคลิปนี้ถือว่าพลาดนะคะ
อืม
มาแม่
จ้ะ ให้ เอฟ ซี เอาคืนตัว
ได้ต้องเป็นสี่ใคร
คือสามตัวนะจังคักเนาะ
สามตัวไม่ยังแม่
โอ้ยบ่ได้อยู่ได้อยู่ได้
อืม สามตัวนี่ครับ
บ่ได้หลายบ่ได้เลย
นี่ สองสี่เจ็ด
บ่ได้เอาคนบ่ได้เลย
เอาตัวเดียวบ่คือสองตัว
แล้วแต่แม่
สองสุด
เป็นของเพิ่นบ่
ตามใจแม่เลย
อืม
บัวจ้างคน
แต่ว่าแม่ก็ซื้อเด้ครบ
จ้าง
แล้วแม่เนาะ ไม่ได้เป็นผู้เลยเนาะ
ตำเล่าออกมาอื่นเอาไหมเนาะ
ดีเด้เครื่อง
จ้ะ
เอาไว้ก่อนพี่น้องจะได้เบิ่งท่าน
<laughs> พ่อใหญ่เหรียญเพิ่นใส่สามหกแล้ว
บัวมาสี
พ่อใหญ่เดือนขึ้นถึกนะ
<laughs>
สามห้าแปด
เพิ่นใส่สามหกเพิ่นได้เด้อ
เพิ่นเอาจักตัว
เพิ่นเอาตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลนี่นะ
เออ เพิ่นหักบ่ซื้อหลาย
เอา เอาเล่า
เพิ่นว่าเพิ่นบ่ค่อยซื้อเพิ่นแม่ก็บอกว่าเบิ่งเอา
เล่าคืออันนั้น
เพิ่นเลยมัก เพิ่นเลยมักสามหกเพิ่นเลยจกเอา
เอา เล่าคือโจกถือตัวแท้
นี่แม่วงไว้
เนี่ยเนี่ยแห้งเลย
จ้ะ
เนี่ย
กันเอาตัววงไว้
รถเคยเด็กกับที่เดียวยังอยู่นี่
ผู้ใดล่ะ เอาเขาเห็นมาเที่ยว
เราก็ถือตัวนั่นเนาะแม่เนาะ
เออ
เราก็ถือตัวอันออกไหม
อ่า
เด่นอย่างแม่เด่นอย่างแม่
ตัวกับเครื่องหน้าก็แล้ว
เอาบ่ เอาบ่
เด่นสีหยัง
สี่กับแปด
เป็นคือคือ
แต่ว่าตัวนี้แปดสี่
ฮะ
เราตัวเด่นประเทศก็เลยเฮ็ดจับเป็นสี่กับแปด
อืม
ก่อน จังสี่ก็ได้อยู่แหละตัวเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเจ้ามาขอเขาซอยเขาได้เขาเอาร้อยนึง นะ
บ่เป็นหยังดอกเจ๊ตังสิกอซอย เสียสิเอาร้อยหนึ่งแหม
เอาเลยเอาเลย
เจ๊ตังเอาได้เนี่ย
โอ้เจ๊ตังเอาเลย
ดาวเจ๊ตังสิเอาเที่ยวซอยให้เราร้อยหนึ่ง
โอ้บ่บ่บ่เป็นหยังหยังดีแล้วแต่ที่ได้หัว
<laughs> เว้าหยอกซื่อๆ
เออ
<laughs> เว้าหยอกซื่อๆสิเกี่ยวเหรียญซอยอีหลีอยู่เด้เนี่ยบ่ได้เว้าเหรียญเด้เนี่ย
ว่าว่าอยากให้ตากแดดดอกสิฮ้อน
โอ้ยสิเป็นอีหยัง เกี่ยวข้าวเดียวแล้วเท่านั้นได้นี่ให้เดียวหนึ่ง
บอกเพิ่นว่าแม่ให้สามตัวยักเทียแน่แม่ใหญ่สิเขียนให้เพิ่น
ยากอยู่กับเนี่ย
เดี๋ยวน้องใบเฟิร์น
ยากยาก
บอก
เพิ่น
ไหนเราว่าท่านฝันเนาะ
สามตัวบ่ฟันก็จับมาโลด
เอาเลขมากบอก
โอ้
เออ
ยทีนี้
เอาให้เพิ่นแหน่น้องเฟิร์นเพิ่นขอหลายเทื่อเลยอีแม่นี่
เอาเพิ่นมักตัวใดเนาะ
เอาตัวมา
เอาตัวมากลูก
เออ
แต่มากขึ้นมากนะ
เอาลงให้แน่เทื่ออัน
อืมเอาขึ้นมาก
มาเสร็จมา
แม่เอาขึ้นมากซื้อแม่ก็ยังเอาขึ้นมากเนาะ
เออ เออ
เทื่ออันเพิ่นได้ค่าเกี่ยวเขาให้แม่หน่อยเด้
เนาะ ให้มาให้เพิ่นใหญ่เจียวให้เพิ่น
เทื่อเอฟ
บ้านเลขที่ก็ดาว
ซี เพิ่นซอยค่าเกี่ยวเขาเด้
ฮะ
บ้านเลขที่ว่า
น้องเพิ่นเพิ่นถือสามตัวจ้ะ
บ้านเลขที่เก้าบ่สองหนึ่งสองบ่
ฮะ
เออ
เพิ่นถือสามตัวแล้ว
บ่แม่โอ้ โอ้ถึกสามตัวบ่มังหัน โอ้น้องเฟิร์นคือหมานแท้
ห้าบาท ห้าบาทจะได้ห้าพัน
หมานอยู่เลยเนาะ
เออ เพิ่นบอกว่าใหญ่ว่าสิลุกให้
ไหนแล้วเขารับคือ
คือเขาคือบัดกำลังคือ
ใจเย็นๆพี่น้องรอตัวเลขน้องเฟิร์นนะคะ จะให้ครั้งแรกนะคะ ปกติก็ถูกมาหลายงวดป่ะแม่
อืม เรียนงวดนี่แหละ
อืม
แม่มาสองหนึ่งสองสองสอง
แม่มักสองแล้วแม่ก็คิดมากแต่ซื่อๆ
เออ
โอ้ยมาแค่ที่ว่า
ก็สิให้หนึ่งสองห้าเพิ่นดึงลงใส่กัน
แทนที่สิว่าสองหนึ่งหนึ่งสองข้างล่างก็บ่ว่ามันได้ออกข้างบนนี่
มาแม่เบิ่งหาเนี่ยถึกว่า นั่นเขียนงามไปเด้อ
เออ
ยังว่า
ถืออยู่
ถ้าบอกกับชื่อมันหน่อยถือว่า
ถืออยู่
อ่านให้ เอฟ ซี ฟังหน่อยจ้ะ
สี่เจ็ดหกสองห้าแปด
อืม
เอาอย่างนี้
เจ็ดสามหนึ่งสองแปดสี่ห้าหกเก้าห้า
ค่ะ
สามตัวสองสี่ เจ็ด สามห้าแปด
อืม ค่ะ
เออ ตอนนี้ละ
เออบ่เพื่อนเนี่ย
เล่นสี่กับแปด
เด่นสี่กับแปด
จ้า
โชว์ตัวเลขหน่อยคุณแม่คะ
เล่นสี่กับแปด
ก็กินให้เพียง
อ่ะพี่น้อง
เดินหน้าไหมก็
ที่นางบอกว่าหนึ่งไม่รัก
แกล้งดีวะล่ะ
ชัดอยู่จ้ะแม่
นี่เป็นหนึ่งอะไร
อ่า
ลม ลมเนาะมือนี่เนาะ หัวลมออก
ลมดีดี
เมื่อวันนี้คนจะเป็นเรื่องจะสี่สองสามสี่ห้าเจ็ด
เดี๋ยวขยายให้ เอฟซีเบิ่งชัดๆก่อน
เดือนละสองบาท วันเขาบอกแม่เงินบนเงินล่างจะจัดตัวเสียง ชอบล่างเงิน
ใครเข้ามาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องคะเป็น
เรื่องว่าจะพูดถึงแล้วจะเกิด
อ่า ตำลาวนะคะ
ที่ล่างไม่ได้จะ
แบบ
ตำลาวเนาะแม่เนาะ
จ้า
นี่ตำลาวนะคะของแม่น้อยนะคะในวันที่สิบแปด
เราดูนี่ละ คนทำหนังสือ
พฤศจิกายนนะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ มีแปดชุด เอาแม่คือบ่ให้หนูวงนี่หนูลืมวงแม่เอามามามา
ก็บ่ได้วงบ่
ลืมลืมลืมเอามา
แม่ว่าแม่นเขียนวงให้อยู่
ยังหนูลืม เอามาวงก่อน
เด้
หนูเริ่มวง
นี่วงไห้
นี่อย่างสี่เจ็ดวงไว้
เออ ห้าแปด
ห้าแปดวงไว
หกสอง
้ ฮะ
หกสองก็มี
ห้าหก
หกสอง
หกสอง
เอาหรอ บ่วง
แปดสี่ป่ะ
จ้า
อ่ะโอเค วงแล้ว โชว์ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย
ตัวเด่น
อืม
เกียรติได้ได้ออกบนเนาะสองหนึ่งสองไม่ได้บอกออกบนเลย
ขึ้นนิดนึง โอเค
มันเป็นเลขก็ออกหลักเลย
อ่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ ของแม่น้อยนะคะสำหรับตัวเลขตำลาวในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่เจ็ด
เลขน้อยเฮ็ดได้คือ
ห้าแปด หนึ่งสองห้าหก
ตัด
หกสอง เจ็ดสาม แปดสี่
บน
เก้าห้า
ปีหนึ่งก็สอง
สองสี่เจ็ด สามห้าแปดนะคะ วงไว้ก็จะมีเอ่อสี่เจ็ด ห้าแปด หกสอง แล้วก็แปดสี่ แล้วก็ห้าหกนะคะ สามตัวสองสี่เจ็ดสามห้าแปด ขอบคุณแม่น้อยมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
จ้าเอฟซี
ให้ เอฟซี สุขๆมันหมาเนาะแม่เนาะ
เอฟซีโศกๆมันมานเด้อให้ได้ขึ้นมา
ให้ได้ขึ้นมาผู้ใดยังบ่ได้ขึ้นให้เอาขึ้นเมื่อนี้ละคะ
อืม เออ เอาขึ้นวัน่ที่สิบแปดเอาขึ้นเลย
ก็ย้ำนะคะตัวเลขเป็นเพียงแนวทางนะคะ
เออ
ขอให้ เอฟซี
เออ
ที่ติดตามรับชมโปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ